สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเวเฟอร์นะครับตาฟูโร่นะครับตัวนี้เป็นช็อกโกบานาน่าคือเห็นตัวนี้พี่รู้เลยนะว่าไอ้นี่มันไม่ได้ Made in Thailand แน่ๆเพราะว่าวัฒนธรรมการกินนะครับกล้วยกับ banana ของประเทศเราเนี่ยแปลกมากเลยนะครับแบบไม่ค่อยฮิตกันอ่ะเพราะว่าประเทศเราก็มีกล้วยครับโกโก้แล้วกินนานแล้วครับแต่ว่าถ้าพอเป็นโกโก้ชุบกล้วยเนี่ยบ้านเราก็ไม่ชอบกินดังนั้นเนี่ยพอมันมีตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยพี่รู้เลยว่าไม่ใช่ Made in Thailand แน่ๆพอมาดูที่ผลิตนะครับใช่จริงๆด้วยนะจ๊ะตัวนี้เนี่ย Make in Indonesia นะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับในนี้นะครับเขาเขียนว่าเป็นน้ำตาล สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแป้งสาลี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนยโกโก้เทียมนะครับ สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนยขาว แปดเปอร์เซ็นต์ ผงโกโก้ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครีมเทียม สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มอสโคเคชิส สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สารป้องกันการเป็นก้อน สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้ำมันพืช สามเปอร์เซ็นต์ ผงเวลโปรตีนครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ อินมิไฟเออร์นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นมผงพองเนย ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เกลือ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ โกโก้แมส ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ และ กล้วยผง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับช็อกโก้ บานาน่ามีผงกล้วยอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จ้าโอเคครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับว่าไอ้ผงกล้วยกล้วยผงกล้วยผง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับแกะมาเลยนะครับแตรนนี่นะจ๊ะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะ กลิ่นหอมนะกลิ่นหอมนะครับ แต่เขาดูข้างหน้านะครับข้างหน้ามันเหมือนกับนี่มันทาทาเป็นชั้นๆใช่ไหมครับพอแกะออกมาดูนะครับไอ้ชั้นๆของการที่มันเป็นทากล้วยก็แบบ นะครับก็ต้องเข้าใจละห้าบาทก็ได้ประมาณนี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดเราดูนะครับเนี่ย มันแบบไอ้ตรงซองเนี่ยของมันเนี่ยมันจะเป็นลายที่มันสวยกว่านี้ไงเป็นแบบซิกแซกกว่านี้แต่พอแกะมาจริงก็แค่เนี้ยเฮ้ยแต่กลิ่นกล้วยหอมนะพี่ยอมรับเลยว่ากลิ่นเขาทำแบบกลิ่นกล้วยที่ดีนะครับ โอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ ทำดีกับเวเฟอร์ไทยอย่างแรกนะครับในเรื่องของช็อกโกแลต ช็อกโกแลตตัวนี้ให้ความเข้มข้นกว่าช็อกโกแลต พวกเวเฟอร์ของ ไทยนะครับในอันที่เป็นแท่งเล็กๆนะ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับเวเฟอร์ไทยมันจะมีสองอันคือแบบไซส์เล็กกับไซส์จัมโบ้ซึ่งแปลกมากนะครับไซส์จัมโบ้ของเราทำอร่อยกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นแบบไอ้พวกเซี่ยงไฮ้แบบอันเล็กๆอันยาวเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็ทำดีกว่าอย่างที่สองครับในเรื่องความสัมผัสนะครับให้ความ เหมือนกับแผ่นของเขามีความกรอบกว่าของเรานิดนึงอย่างที่สามครับในเรื่องของกล้วยก็คือว่า พูดง่ายๆคือตัวเนี้ยมันเป็นเวเฟอร์ช็อกโกแลตและไส้ข้างในที่เป็นแถบๆแบบเป็นกล้วยถามว่า กล้วยมัน ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆแหละดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากัดเข้ามานะครับกัดเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกถึงรสชาติของช็อกโกแลตนำนะครับแล้วก็จะมีไอ้แบบกล้วยที่มันอยู่ ข้างใต้อ่ะตามอ่ะซึ่ง ตามส่วนประกอบผงกล้วย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จริงๆ ซึ่งมันก็จะมีความเป็นกล้วยซ่อนอยู่ ซึ่งไม่ใช่ กล้วยจ๋ากล้วยเยอะอะไรนะครับ แต่ว่ากลิ่นเขาทำได้ดีไง หนึ่งกลิ่นเขานำนะครับ เวลากัดเข้าไปเนี่ย ให้รสชาติแบบเวเฟอร์แบบกรอบๆ ช็อกโกแลตเข้มข้น แต่ว่าไอ้กล้วยที่ให้มาเนี่ย เออ ต้องเข้าใจนะครับ ของมันห้าบาท อย่าไปรีวิวอะไรเขาเยอะ ไส้แบบ รสกล้วยออกมาแต่มันน้อยไง น้อยไป แต่พอมันเทียบกับกลิ่นไง เขาใส่กลิ่นไว้เยอะเกินไปนะครับ กลิ่นดีมาก กลิ่นดีมาก พอเราคาดหวังกลิ่นอย่างนั้นแล้วเรากินเข้าไปมันเจอไส้แบบกล้วยนิดเดียวแล้วก็แบบรู้สึกผิดหวังนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือทำได้ดีนะครับ คุ้มค่ากับราคา ห้า บาทนะครับ อย่าไปวิจารณ์เขาเหมือนของ ห้าสิบ บาทเดี๋ยวเขาด่า โอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ